แน่นอนครับกินเที่ยวดอนออนไลน์ครับ ผมมาอยู่ที่เมืองสตึงเตรงนะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับ3 ทุ่มที่นี่เมืองมืดไปหมดแล้วครับ นอกจากที่เปิดก็คือคาราโอเกะไนท์คลับ แล้วก็สปาครับ คือจะมากินข้าวหาร้านไม่เจอเลยพอดีมาเจอร้านนี้ครับ ร้านเดียวก็เลยมาถ่ายคลิปดูการกินข้าวที่เมืองสตึงเตรงให้ดูครับว่าที่นี่เป็นยังไง โอเคครับ อะไรบ้างดา จะกินข้าวเนี่ยมินมันไข่พะโล้เลยอะพะโล้
พะโล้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 ครับผมนี่พะโล้อันนี้เลย
โอ้ยมือช่วย
หมูกรอบ
หมูกรอบ
ครับผม
ถามนี่คำกับข้าวหรือว่ายังไงผัดเป็นกับข้าวหรือว่ายังไง
ไม่แซนเธอ อันนี้แซนดูให้ เรียบร้อยแล้วไม่ผัดแล้วเราไปกินเขาก็ตัก
อ๋อ เอานี่
ใส่เรา
เอาเป็นถ้วยหรือว่าไง
ดักเสียจานไหมจ๊ะ ดัก
เป็น
ดักเสียจานเลยดัก
ราดข้าวหรือแยก
ดักไปเลยเลยบายสด อ๋อ
ราดจาราดข้าวอ่ะ
ราดข้าวก็ได้จะใส่จานก็ได้
ราด จะเอาอะไรเอาราดเอาอะไรราดข้าวหรือใส่จานใส่จานนะ
ใส่จานดีกว่า
อ่า
ใส่จาน
พี่เอานี้หนึ่งอ่าง
อ่า
ได้เรื่องมาไม่เกินสามนะ
ผมเอา
อันนี้คืออะไร
จ้าอันนี้คือจ้ะอ่ะขนม อ๋อ
แหนม
นี่คือผัก
ผักกาดปะ
ไอ้นี่มันใส่เท้าแล้วอ่ะ
อ๋อไม่เอาไม่เอา
ใส่เท้าอ่ะ
กินทุกวันละ
ครับผมอันนี้แตงกับแตง
อ๋อแต่เอานี่ดีกว่าเอาไข่พะโล้
ครับผมไข่พะโล้อันหนึ่ง
หมูทอด
จานหนึ่งจาน
แล้วนี่คืออะไร
นี่ปลาปลาเอาแบบแดดเดียวอ่ะปลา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 
อ่ะปลาอ่ะ สามอย่างพอไหม
โอเค
โอเคครับโอ้มีไก่ทอดด้วยครับ
แล้วก็ ជ្រក់សក់
ผมจะมากินหน้าร้านเลยดาวพี่ไปกินหน้าร้านสว่างสว่าง
นี่มาจานมาจาน
ผมจะกินหน้าร้านตรงที่มีนี่ครับคาราโอเกะเลยนะ ก็ดูบรรยากาศครับอันแน่ทัวร์ครับ ยังไม่ได้เข้าคาราโอเกะครับแค่มากินข้าวหน้าคาราโอเกะเท่านั้นนะครับเมืองนี้ มีไนท์ผับคาราโอเกะ แล้วก็ อะไรนะ นวดสปาเยอะมากๆครับแต่ผมไม่ถนัด นี่ไฟที่เอาไฟไงเราไม่เห็นไฟอยากเอาบรรยากาศด้วย โอ้มีไก่ KFC ไก่ทอดครับกินได้ น้องคนนี้ก็มารอ ดาอยู่เลยไม่ยอมไปไหนผมก็เลยต้องมานั่งเป็นเพื่อนดาก่อนกลัวดาจะทิ้งผมไปนะถ้าไปก็ต้องไปด้วยกันงานนี้ <laughs> ไม่ใช่นะแต่ดูอันแน่ทัวร์ครับ ก็มันไม่มีร้านกินนะครับคือ3 ทุ่มอะเมื่อกี้ผมไม่ถ่ายคลิปดูเนี่ยดูมืดหมดเลย ไม่มีที่ไหนเปิดเลยรับรองครับก็มีร้านนี้ครับร้านที่เปิดก็ส่วนใหญ่จะเป็นร้านที่ตั้งอยู่หน้าคาราโอเกะแล้วก็จะมี น้องๆในคาราโอเกะครับวันที่มีคนมานั่งเป็นเพื่อนนะ <laughs> มาเป็นเพื่อนคนอื่นไม่ใช่เป็นเพื่อนผมครับดูว่าเสียงผมงงเงียมากผมไม่ไหวครับผมง่วงนอนผมเดินทางมาก็ไกลเหนื่อยพอแล้ว ดาต้องจะไปหาสาวให้ได้เลย นี่บอกก่อนเลยเนี่ยเผาเลยอะ ไม่สนใจผมเลย เดี๋ยวดูน้องคนนี้ หาเรื่องคุยกับสาวแล้ว มากระดานี่ไม่รับรองว่า ถ้าเขาบอกเขาว่าไม่อดตายนี่หมายถึงกินข้าวนะถ้าจะโดนจะกินอย่างอื่นนี่ไม่ไหวนะอย่างเช่นกินบาทานี่ผมไม่เอาด้วยคน <laughs> โอเคครับดูบรรยากาศหน้าร้านครับแล้วก็จริงๆเดี๋ยวผมบอกก่อนนะ คือตัวเนี้ยมันจะมีโรงแรมใหม่
โอ้นันยานันยานันยานมจีน
เอาเลยเอาเลย
ไปด้วยไหม
เอาเลยอะตัวเนี้ยมันจะมี guest มันจะเป็นประมาณว่ามีไนท์คลับนะแต่ว่าก่อนถึงไนท์คลับมันจะมี Golden Sail Guest House ตัวเนี้ยดีมากเลยเป็นโรงแรมที่เป็นเกสต์เฮาส์ที่เปิดใหม่คล้ายกับรีสอร์ทนะครับผมบอกเลยคืนอยู่ที่15เหรียญ15เหรียญก็ประมาณ450บาทไม่เกิน500บาทแต่ว่า บรรยากาศนะไฟติดหน้าห้องทุกอันแล้วก็ไฟก็สว่างมากแล้วก็ภายในห้องพักก็ใหม่ครับเป็นเตียงคู่เตียงเดี่ยวครับแล้วก็ มี Wi-Fi แต่ว่าเรื่องคือ Wi-Fi เผอิญใช้ไม่ได้ครับผมก็เลยไม่ได้เข้าไปใช้บริการผมไปใช้ที่หนึ่งครับเป็นห้องพักเก่าๆแต่ Wi-Fi พอใช้ได้ครับก็อยู่ที่ 12.5 เหรียญนะครับ ก็อยู่นี่ครับมาคาราโอเกะเสร็จก็เข้าห้องพักได้เลยครับก็เดี๋ยวรอกินข้าวกับอาแน่ทัวร์ครับ เดี๋ยวอาแน่ทัวร์ก็กินข้าวเสร็จคงกลับห้องนะคงไม่แท็กไปไหนครับเพราะว่าไม่ไหวครับร่างกาย แย่ ให้ดาทายตอนกินข้าวก็แล้วกัน ผมจะกินข้าวบอยผมจัดภาพดี ตากล้องเขมร ตากล้องกัมพูชาอ้อยสาวโทรมา คือเดี๋ยวนะคือก่อนคือดาวบอกไม่สนใจคือจะกินข้าวร้านเนี้ยร้านหน้าคาราโอเกะเปิด24ชั่วโมงซึ่งปกติแล้วที่อื่นเนี่ย ปิดอะ3 ทุ่มแบบขีดได้เลยเนี่ยมืดหมดเลย3 ทุ่ม ร้านนี้ปิด4 ทุ่มนะหน่อยถัดไปหน่อยแต่ว่า ไม่มีแล้วอะ คือร้านเนี้ยเปิด24ชั่วโมงใครมากินก็กินครับเพราะว่า คือบางทีคนเลิกดึกออกมาข้างจากข้างในหิวข้าวก็กินเลยผมว่าหิวแล้วเนี่ยแต่ผมไม่ได้เข้าข้างในนะก็กินแล้วอันนี้เป็นหมูทอด ใช่ป่ะไอ้ปลาทอดดินี่ปลาทอดนะ อร่อยนะปลาทอดแดดเดียว ชิมทีละคำพอแล้วก็ให้ดากิน ดูบรรยากาศหลังด้วยครับ เมืองนี้เงียบมากผิดคาดจากที่ผมคิดผมกะว่า Stung Treng เนี่ย จะต้องมีคนเยอะแล้วก็จะต้องมีแบบ คนลุกพล่านแล้วไฟเปิดสว่างอลาอลามเงียบแต่จริงๆมันไม่ใช่เลย มันผิดคาดอย่างที่ผม แต่มันก็พวกคนรู้สึกครับ นี่หมู เหลือ กินไข่ มาดาไผ่แล้วมา ดากินได้มาดา เดี๋ยวนะ ข้าวขนม เอาดากินบ้างดา เอาให้ดากินบ้างครับ ผมก็พูดไปกินไปดีกว่านะเพราะว่า ได้ผัดกันกินผัดกัน ถ่ายบ้าง ถ้าไข่หมูโน้นี่อร่อย เนี่ยกินแล้วอร่อยไม่หวานมาก อันนี้เป็นตาง ก็ลองกินดู ลองเที่ยวเยอะครับก็ ดูหน้าผมกับ บรรยากาศนี่ไม่น่า น่าจะนอนนะ ดูแล้วไม่คงไม่ไปไหนละ ต้องบอกก่อนออกตัวไว้ตลอดเลยไม่ไปไหนแล้ว มีคนชวนอยู่ครับ คิดเอาเองว่าใครชวนก็แล้วกัน ชวนสองคนละ
โอ้ยชีวิต
อืม มา ดูวิวข้างหลังดาดีเนี่ยดาชวนที่จะไม่ให้ผมอยู่บอกว่าผมไม่ไหวแล้ว ปกติเขากินจะพูดนะพอเป็นซาวมาเขาพูดไม่ออกเขาทำท่ากินอย่างเดียว
ผมชิมรสชาติก่อนนะครับก่อนจะพูด
กินข้าวหน้าคาราโอเกะเป็นอย่างเงี้ยดาเปลี่ยนอุปนิสัยอะ
เปลี่ยนไปคนละคนใช่ไหมพี่ คนเดิม
อืม
นิสัยเดิมชอบแต่เด็ก
มันเท่อะ ตัวหน้าทัวร์มากครับ
ถึงผมชอบเด็กอ่ะตอนผมกลายไปผมก็ยังชอบเด็กอยู่
เออ เยอะ นรกไม่จริง ชิมครับไข่พะโล้ Stung Treng สุดยอดเราอะไรเพิ่มไหม
โอเคไหม เดี๋ยวกินก่อน
มันเป็นอะไรที่ โอ้โหหากินได้ยากมากครับวันนี้ข้าวเย็นเพิ่งถึงท้องช่วงเวลาประมาณ3 ทุ่ม คือผิดคาดหมดเลยกว่าหาโรงแรมไง กว่าจะหาโรงแรมที่เล่นเน็ตได้ก็โอ้ผิดคาดแล้ว ปลาก็อร่อยนะปลาแล้วก็หมูทอดอร่อย เดี๋ยวนี้จานเท่าไหร่ดาถามเป็นข้อมูลดิ ถามเป็นข้อมูล
បងបងបងអីបងបងប្រុសសុំសួរទេបងប្រុស
อะไรไหม
តែខ្ញុំនិយាយសុំសួរថាមួយចានប៉ុន្មានម្ហូប
ម្ហូបហ្នឹងមែនមែន
អឺ
បើបងឯងញ៉ាំពីរនាក់ហ្នឹងគិតលុយអស់14000 គិតសុទ្ធពីរដបអស់
อืม
16000។
หมด140แล้วก็น้ำขวดละ10
ไม่แพง
โอเค
เขาไม่มีกินแล้วร้านสุดท้ายที่ผมเห็น ร้านเดียวที่เปิด24 ชั่วโมง ไม่ไปกินก็อดละ ชิม
คนละ70 บาทกับข้าวสี่อย่างสามอย่าง
จัดไป
นี่ครับ ฮัลโหล
อาแจ้งครับเพิ่มครับ เพิ่มไข่มาอีกจานหนึ่งแล้วก็เพิ่มกุนเชียงมาอีกจานหนึ่งแล้วดาก็พูดไม่จบให้ดาได้พูดบ้างอะ จะคุยอะไรอ่ะกินไป สายตานี่ไม่ค่อยจะอยู่กับอาหารอยู่กับหลังแต่ร้านคาราโอเกะนั่นแหละเลย มีคนไม่น้อยกว่าผมครับผมบอกได้เลย เขามีเพื่อนอยู่ที่นี่ครับบอกก่อน เพื่อนเขาอายุ19นะ
เอาแล้วครับ
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
เอาแล้ว
ไม่มีอ่ะนะกลับไปนอนแล้วทำงานโหลดงานไว้ครับก็แซวน้องดาเล่นครับน้องดาก็ กินไม่พูดไม่จาเลยหิวหรือเปล่าครับคงหิวอ่ะ
หิว
โหผมก็หิวครับนี่ครับกินกินกินครับกินคำนี้ครับโอ้โหหมูสามชั้นกดมาหลายทีแล้ว
นานๆจะได้บรรยากาศนั่งกินนะครับนะ
เคยไม่เคยกินข้าวหน้าคาราโอเกะนะ
อืม
เป็นเพื่อนกินในคาราโอเกะ กุนเชียง อันนี้คือกุนเชียง มันหิวอ่ะมันที่ประดา
หมูกรอบ
ฮะ
หมูกรอบ
อร่อยไหม
หมูกรอบกุยเชียงแล้วก็ปลาแดดเดียว
อืม
ไข่พะโล้
อืม
หลายอย่างครับอันนั้น
คนละลูกนะ พี่ว่าจะเอาเหลือซี่แต่พี่หมดละข้าวหมดจานละอ่ะผมก็จะหมดแล้วครับ ก็ดาก็จะหมดแล้วครับเมื่อกี้กลับหมดข้าวไม่หมดครับเพราะว่า หนักไปทางกลับครับ
ผมกินพอข้าวหมดก็แถมข้าวกลับเรือใช่ไหมแถมข้าวพอแถมข้าวข้าวเหลือก็หมดกลับก็แถมกลับสลับไปสลับมา ไม่รู้มันไม่จบสักอย่าง จนอิ่ม
ขนมปังมีไก่ทอด KFC มีครับด้านหลัง อืม อ๋อปิดคลิปละกินที่นอนออนไลน์กับอันแน่ทัวร์พูดดิ กินที่นอนออนไลน์กับอันแน่ทัวร์
พูดช้าๆดีครับ
กินเที่ยวนอนออนไลน์กับอันแน่ออนทัวร์
กิน เที่ยว นอน
เออ
ออนไลน์กับอันแนออนทัวร์
เออโอเคจบครับคลิปนี้ครับ